อี พี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลพิพากษาว่า คำว่า เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญานั้น ต้องถือว่าเป็นเจตนาพิเศษ เมื่อโจทก์นำสืบไม่ได้ว่าจำเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คือ ไม่จับกุมไม้รายนี้ เพื่อจะให้เกิดความเสียหายแก่กรมป่าไม้โดยตรง แต่เป็นที่เห็นได้ชัดว่าจำเลยมุ่งหมาย จะช่วยราษฎร ผู้กระทำความผิดเท่านั้น จำเลยจึงยังไม่มีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญา คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสามสี่แปดทับสองพันห้าร้อยสิบห้า อัยการจังหวัดศรีสะเกษโจทก์ นายไพจิตรกับพวกจำเลย โจทก์ฟ้อง และเพิ่มเติมฟ้องว่าจำเลยที่หนึ่งรับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอตรี เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย จำเลยที่สองเป็นราษฎร ระหว่างที่จำเลยที่หนึ่งออกตรวจท้องที่และเยี่ยมเยียนราษฎร ตามคำสั่งของนายอำเภอกันทรารม ซึ่งเป็นการปฏิบัติราชการตามหน้าที่ จำเลย ได้ตรวจพบไม้แปรรูปไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นไม้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ของผู้มีชื่อรวม สิบเอ็ด คน จำเลย ได้ตรวจวัดและยึดไม้ดังกล่าวเป็นของกลางแล้ว แทนที่จะจับกลุ่มผู้มีชื่อเหล่านั้น และนำไม้ของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี จำเลยที่หนึ่งกับเรียกเอาเงินจากผู้มีชื่อทั้ง สิบเอ็ด คนคนละ ห้าร้อย บาท เมื่อได้แล้วก็ปล่อยตัวเจ้าของไม้ สิบเอ็ด คนพร้อมทั้งคืนไม้ ของกลางให้เจ้าของไป อันเป็นการปฏิบัติและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดย มิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่กรมป่าไม้ เพื่อช่วยเจ้าของไม้แปรรูป มิให้ต้องโทษ จำเลยที่สองกับพวกที่ยังหลบหนีอีกหนึ่งคน ได้ทำการสนับสนุนการกระทำผิดของจำเลยที่หนึ่ง ขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยแปดสิบสาม แปดสิบหก พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายอาญา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง มาตรา ห้า สิบสาม นับโทษจำเลยที่หนึ่งต่อจากคดีอาญาดำที่ หกห้าสี่ทับสองพันห้าร้อยสิบสอง กับคดีอาญาดำที่ หกห้าสองทับสองพันห้าร้อยสิบสอง และคดีอาญาดำที่ หกห้าสามทับสองพันห้าร้อยสิบสาม นับโทษจำเลยที่สองต่อจากคดีอาญาดำที่ หกห้าสี่ทับสองพันห้าร้อยสิบสี่ ของศาลชั้นต้น จำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธ รับว่าเป็นคนเดียวกับที่กล่าวตามฟ้อง ศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งมีผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายอาญาพศสองพันห้าร้อยสอง มาตรา สิบสาม จำคุกสองปี นับโทษต่อให้ตามขอ ยกฟ้องจำเลยที่สอง โจทก์อุทธรณ์ ขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสองตามฟ้องทุกมาตรา จำเลยที่หนึ่ง อุทธรณ์ขอให้ยกฟ้อง ศาลอุทธรณ์เห็นว่า กรณีมีเหตุ กรณีมีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยได้กระทำผิดหรือไม่ ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยที่หนึ่ง เมื่อฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่หนึ่งได้กระทำผิดแล้ว จำเลยที่สองจึง ไม่มีความผิดด้วย พิพากษาแก้คำพิพากษาศาลชั้นต้น ให้ยกฟ้องจำเลยที่หนึ่งเสียด้วย โจทก์ฎีกา ขอให้ลงโทษจำเลยที่หนึ่งตามศาลชั้นต้น และลงโทษจำเลยที่สองฐานผู้สนับสนุน ศาลชั้นต้นสั่งรับฎีกาเฉพาะส่วนที่ให้ลงโทษจำเลยที่หนึ่ง ส่วนฎีกาสำหรับจำเลยที่สอง ไม่รับ ต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยสิบเก้า คดีจึงมีปัญหาว่า จะลงโทษจำเลยที่หนึ่งตาม มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายอาญาตามที่โจทก์ฎีกาหรือไม่ ปัญหาความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และมาตรา สองร้อย เป็นอันยุติ ศาลฎีกาพิเคราะห์แล้วเห็นว่า คดีนี้แม้ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์จะพิพากษายกฟ้องโจทก์ ในข้อหาความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แห่งประมวลกฎหมายอาญา โดยฟังข้อเท็จจริงเป็นยุติว่า จำเลยที่หนึ่ง มิได้รับเงินรายนี้จากผู้เสียหาย จึงไม่อาจเรียกได้ว่าจำเลย ได้ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตก็ตาม แต่จำเลยปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด ซึ่งในคดีนี้คือกรมป่าไม้หรือไม่ ตามคำพยานโจทก์ที่นำสืบมาศาลฎีกาเชื่อว่า จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นปลัดอำเภอ ละเว้น ไม่จับกุมไม้ของผู้เสียหายซึ่งเป็นไม้ที่ ไม่ได้รับอนุญาต แต่การละเว้นเช่นนี้จะถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ ผู้หนึ่งผู้ใดตามความในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดดังกล่าวข้างต้นหรือไม่ศาลฎีกาเห็นว่า มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดใช้คำว่าเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ ผู้หนึ่งผู้ใด ซึ่งในที่นี้คือกรมป่าไม้ จึงต้องถือว่า เป็นเจตนาพิเศษ แต่ข้อเท็จจริงที่ได้ความในคดีนี้โจทก์นำสืบไม่ได้ว่าจำเลยที่หนึ่งละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คือ ไม่จับกุมไม้รายนี้ เพื่อจะให้เกิดความเสียหายแก่กรมป่าไม้โดยตรง แต่เป็นที่เห็นได้ชัดว่าจำเลยที่หนึ่งมุ่งหมาย ที่จะช่วยราษฎรผู้กระทำความผิดเท่านั้น จำเลยที่หนึ่งจึงยังไม่มีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายอาญา ฎีกาของโจทก์ข้อนี้ฟังไม่ขึ้น ศาลอุทธรณ์ พิพากษาคดีมาชอบแล้ว กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ